มาหมดแบบแน่น ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีกนกผ้าคลุมขนตาปลอม หรือแม้แต่หวดปลอมก็มา งานนี้เป็นเวทีตัวแม่ตัวมัมจะต้องยกมือไหว้แน่นอนนะคะ เพราะว่านี่คือ The Beijing Middle Age and Senior Modeling Contest เวทีประกวดนางแบบวัยกลางคนและสูงอายุของกรุงปักกิ่งค่ะ ซึ่งวัยกลางคนและสูงอายุที่ว่าก็คือตั้งแต่ 55 ปีเป็นต้นไปจนถึง 80 ปี เวทีนี้ก็เปิดโอกาสให้บรรดานางแบบสมัครเล่นสูงวัยแบ่งทีมนะคะ แล้วก็จัดชุดกันขึ้นมาโชว์บนแคทวอล์กช่วงสุดสัปดาห์ ซึ่งปัจจุบันก็จัดต่อเนื่องมา 36 ปีแล้วค่ะ หนึ่งในตัวแม่ของเวทีนี้คือคุณยายอูตีที่ปีนี้วัย 76 ปีแล้วนะคะ แต่ว่ายังสวยแซ่บแล้วก็ยังเป็นหัวหน้าทีม Modern Sunset Model ค่ะ ตัวตึงที่เข้าประกวดทุกปี ก็บอกว่าเวทีประกวดแฟชั่นแบบนี้สำคัญสำหรับบรรดาสมาชิกวัยกลางคนและผู้สูงอายุมาก ๆ เพราะจะช่วยให้ได้อัปเดตแฟชั่นแล้วก็เทรนด์ใหม่ ๆ อยู่เสมอ อีกทั้งยังได้มีกิจกรรมกับเพื่อนวัยเดียวกันทำให้ชีวิตไม่เงียบเหงาด้วยค่ะ ผู้จัดงานก็เปิดเผยว่าปีนี้มีทีมเข้าแข่งขันมากถึง 62 ทีม รวมแล้วมีบรรดานางแบบนายแบบอาวุโสกว่า 2,000 คนทีเดียวนะคะ โดยทั้งหมดจะถูกคัดจนเหลือ 12 ทีม เพื่อเข้าไปแข่งขันในรอบสุดท้าย ซึ่งก็จะใช้เกณฑ์จากลีลาการเดินบนแคทวอล์กการโพสท่า เช่นเดียวกับเสื้อผ้าที่สวมใส่ ซึ่งทุกทีมจะต้องออกแบบเองทั้งหมดค่ะ ปีนี้ใช้ชื่อธีมว่า Celebrating a Happy Sunset in the New Era หรือแปลเป็นภาษาไทยคือฉลองวัยอาทิตย์อัสดงอย่างสุขใจไปกับยุคสมัยใหม่ค่ะ